มาดูคนหิวข้าว หิวข้าวเหรอกันนาหิวอ่ะมาไม่ได้นอนจ้ะ ตีหนึ่งแล้วยังลืมตาเล่นกำไลตัวเองเลยขาดหมดแล้ว ดึงจนขาดหมดแล้วกำไลมีเหลือไหมน่ะ คุณนาย ไปหมดแล้วค่ะเมื่อคืนนี้ทั้งถอดทั้งดึง <laughs> ไหนดูซิกำไลมีไหมอะที่มืออะ ไม่มีค่ะ นี่ค่ะนี่นี่ นี่แกะกาวขาดหมดเลยค่ะดู เห็นไหม ตอนนี่ขาดเลยเล่นทั้งคืนค่ะเดี๋ยวร้อยให้ใหม่นะ ก็ทิ่มจนบูบูตาเจ็บไปแล้วอะ เมื่อคืนนี้สงสัยหาบูบูไม่เจอ ดึงกำไลออกมา เล่นกำไลค่ะดึงไปดึงมาขาดเกลี้ยงเลยค่ะ ไม่มีวีรกรรมอะไรนะคะ วันนี้ปกติค่ะ หิวหิวจัด <laughs> ทำพาให้คนดูแลไม่ได้นอนไปด้วยแม่เจ้า ดูดิ ยาไม่กินเลยค่ะฟ้าชามเลย ฟ้าชามตักข้าวต้มเลยค่ะวันนี้มี หัวหอมใหญ่ค่ะผัดไข่ จะเป็นอาหารหลักก็คือไข่แหละ เห็นไหม อร่อยไหมคะ น่าอร่อยแล้ว <laughs> พยักหน้าอร่อย ก็น่าอร่อยแล้วไม่ได้ไม่ได้นอนคงหิวโหยเลยวันเนี้ย กลางคืนจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะเป็นยามเฝ้าบ้าน กลางวันเนี่ยมื้อเช้าก็จะได้เต็มที่ หลังจากนี้ก็จะนอนยาว เดี๋ยวต้องให้รีบกินขนมแล้วก็กินยา แล้วคุณนายก็จะนอนยาวเลยอ่ะ ใช่ไหมใช่ไหมคะไม่ใช่ไม่ใช่หรือไม่รู้ หรือไม่โต้ตอบ รำคาญ <laughs> รำคาญคนดูแลพูดมาก ก็แบบเวลาใครมาเขาจะฟ้อง พูดมากพูดมากไหม คุณนาย คนดูแลพูดมากเนาะอันน่ะยอมรับมันนี่เช็ดตาหน่อย นะกินไปเดี๋ยวเช็ดให้นะจ๊ะอ่ะเงยหน้าดิ ก้มทำไมอ่ะเออ เดี๋ยวหยอดน้ำตาเทียมให้นะจะหนีสิ อืม เดี๋ยวหยอดน้ำตาเทียมให้ดูดิผลงาน แม่เจ้าหลุดเป็นชิ้นๆเลยจ้ะ เอออันนี้ไม่หลุดเนี่ยใส่ได้นะเอาไหม เดี๋ยวใส่ให้ ไม่ได้ทาเล็บให้เลย อ้าม น้ำมุดก็สุกไม่ทันกินค่ะเดี๋ยวดูว่าสุกก็เปล่า คุณนายชอบกินละมุดหวานเจี๊ยบเลย เดี๋ยวดูละมุดให้นะ แล้วมีขนมไข่อยู่ เมื่อวานนั้นไปซื้อ ของหน้าศาลมาซื้อขนมมาฝากคุณนายแช่เย็นไว้ เป็นขนมเค้กเดี๋ยวไปเอามานะ นี่ เดี๋ยวเอากินขนมไข่เลยต้องให้กินเช้านี้เลยเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวพอหลังจากกินข้าวแล้วคุณนายก็จะนอนวันนี้วันพระค่ะคุณนาย อ้ำอ้ามเก่งมากค่ะ